ในคำนี้แปลว่าอะไร
ครับผม ฝ่าฝืนต๊อกต๊อกขลำใช่ไหมครับ
ครับ
ต๊อกต๊อกขลำแปลว่าดีดหำครับ
<laughs> เข้าใจแล้วสวัสดีครับ สันสนออนทัวร์ เที่ยวและกิจกรรม เจียงดารา นะฮะโอ้ดูนะฮะดูบรรยากาศดู location ดูนะฮะเจียงดารา อยู่เชียงดาว นะครับ
เพราะประตูทางเข้านะ
อ่าเป็นท้องทุ่งนาอยู่แต่ว่าท้องทุ่งนาช่วงนี้ฮะ เขาเก็บเกี่ยวแล้วเห็นไหมฮะ อ่า ก็อีกบรรยากาศหนึ่ง
อืม
อ่าเดี๋ยวถ่ายคุณแม่หน่อยไงนะดึงเหรอคุณแม่
อ่านี่ ธรรมชาติจริงๆข้างล่างเป็นไอ้ลูกลอยนะดึง
ไหนไหนไหน
น้ำหนัก
อ๋อแล้ว ดู
โอ้นาข้าวเขาเก็บแล้วเนี่ย
โอ้ นาข้าว ดูนะโอ้เนี่ยก็มีกังหันเก่าๆนะเห็นไหมเนี่ยคุณแม่
อืม
นั่นน่ะสวยนะ
อืมอุ๊ยเป็ด
มันมีกระท่อมเล็กๆอยู่นั่นด้วย
อืม
เห็นไหม โอ้มีข้างหน้าก็มีกังหันด้วย นะมีลมพัดตึมๆนี่ มาช่วงนี้ แม่วันนี้วันที่อะไหรนะสามสิบใช่ไหม สามสิบพยใจจะมาเจียงดารา ที่เชียงดาวนะฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศอ่ะ แบบบ้านๆเลยอ่ะนาข้าวเขาเกี่ยวแล้ว นะฮะนาข้าวเขา รอรอ นะน่าจะนี่ก็ฟากไปแล้วเก็บเกี่ยวแล้วมันก็มี เป็ดด้วยเห็นไหม โอ้ยดูดูดู บรรยากาศสดสวย สดใสดูกระดิ่ง
อืม
เห็นไหมเนี่ย ก็มีกระดิ่งด้วย
ป๊าป๊ากำลังดู <laughs> ทางโอ้วิวสวยมากเลยค่ะ ตรงนู้น อืม
ก็แกงกงแกง โอ้บรรยากาศดีจังเลย
สวยมากแล้วข้างหลังอ่ะ
สวยใช่ไหม
ใช่
ข้างหลังมันติดเนินเขาอะ ชายเขาเลยจากตรงนี้ ก็โอเคช่วงนี้เขาเก็บเกี่ยวแล้ว นี่ เขาก็วางไว้เนี่ยก็
ตรงนี้จะออกได้ไหม
มัดเป็นฟ่อนไว้นี่นะ
ข้างในมีอาหารขายไหมคะ
ฟ่อนเลย
มีเจ้าเชิญเจ้ามีกาแฟ
อ๋อค่ะค่ะ
เอาเถอะ
มีทุกอย่าง
ค่ะขอบคุณค่ะ
นั่งแบบสบายเลย
เออ
มาครั้งแรก
อ๋อค่ะ
โอ้ อยู่ตรงไหนกันครับ
อันนี้ยังไม่แฝงนะเจ้า
โอ้ไม่ได้แค่นี้เอง ผมผ่านมาแล้ว <laughs> มีกังหันด้วยสวยมาก นั่นน่ะดอยอ่ะน่าจะเป็น สวยมากสวยมาก เห็นไหมที่คุณแม่บอกว่าสวยอ่ะ บอกเขาลูกนี้แหละ น่าจะเป็นดอยเชียงดาว เดาเดาเดานะครับ นะจริงหรือไม่ ต้องถามผู้รู้
อืม
นะครับสวยมากสวยจริงเลย สุดยอด นะครับแต่ต้องค่อยๆเดิน ก็เป็นสะพานอ่ะ สะพานไม้เศษไม้มาตีแปะๆนะ
อืม
เดี๋ยวก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ นะฮะก็มีกระดิ่ง
หลักเริ่มไว้ วันนี้ขังไว้ครับวันนี้เจ้าของเขาไม่อยู่
นะเขากระดิ่งวัวเนาะใช่เปล่า นะคล้ายๆวัวหรือควายเนี่ยนะก็มาทำ
เป็นลูกเป็นแม่ลูก
เก่าๆก็เอามาแขวนไว้
ตัวพลาด
นะฮะหาดูยาก นะครับ นะฮะนี่แขวนเป็นเกาะนะถ้าเป็นไม้ก็เป็นเกาะนะตัวนี้มันไม่ใช่เป็นโลหะ กิ้งกริ้ง ถ้าตัวนี้ก็ใหม่หน่อย อันนี้อันนี้อันนี้ใหม่หน่อย เห็นตามวัดเยอะ นะฮะ
ป๊าป๊ากินอะไร
อ้าวคุณแม่ดูเหอะ
หืม เอาข้าวหรือก๋วยเตี๋ยว
โอเค ต้องดูแม่กำลังสั่งอาหารคุณแม่สั่งอะไรนะ
ฮะ อ่าขอพ่อเอาก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อตุ๋นน่ะ
จ้ะแล้วของคุณแม่
เดี๋ยวกำลังดู
กำลังดูอยู่ นี่ก็เป็นรายการอาหาร นะแต่ชอบบรรยากาศอ่ะดูสิ เขาทำดีจังเลย
ถ้ามีข้าวน่าจะสวย
ใช่ใช่ใช่เลยเรามาเขาเกี่ยวแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเขายังไม่เก็บเกี่ยวนะโอ้ยเขียวขจี จะสวยงามมาก
แล้วฟ้าใสๆเห็นดอยหลวง
อ๋อนั่นแหละกำลังจะถาม
อันดอยอะไรอ่ะ
ว่าดอยนั่นคืออะไร สวยมาก
อ๋อดอยหลวงเชียงดาว
ดอยดอยหลวงเชียงดาว
อือฮึ
ว้าวนั่นไง จริงเลยอุ้ย สวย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  สวยมากๆเลย เห็นไว้ เขาโดดเด่นนะเขาโดดเด่นเลยอะ
เขาสูงสุดนะคะเดี๋ยวนี้
ฮะ สูงเท่าไหร่ไม่รู้
สองพัน สองพัน กว่า
เลยฮะแล้วแล้วแล้วรถขึ้นได้ไหม
บนยอดต้องเดินค่ะ
ต้องเดิน
เดินขึ้นไปแล้วก็ไปนอนข้างบนนอนเต็นท์
อ๋อ โอ้แต่สวยมากเลยชอบจัง ในมุมนี้สวยเดี๋ยวสั่งหาร กำลังจะขอความรู้ ขอความ
อืมจ้าอ่ะ
รู้ เห็นเขาบอกว่ามันมี อะไรนะที่ไปทางถ้ำเชียงดาว
ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับ
เอ่อ
อ่านั่นก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อตุ๋น
เมืองคอง
อ๋อใช่เมืองคอง
ดื่มอะไร
มีเมืองคองไปเส้นเดียวกันไหม
มี
ดอยเชียงดาวอันนี้
กาแฟมะ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้เส้น
ก็
เมืองคองจะอยู่ใน
เดียวกัน
เอากาแฟดำใส่น้ำผึ้งอย่างเดียว
อ่าใช่ไหม
เอาเอากลางๆแล้วกัน
ไป ผ่านหน้าถ้ำเชียงดาว
ทำกลางแล้วใช่
กลางๆ
ครับ
จ้ะ
แล้วตรงขึ้นไป
แก้วหนึ่งนะ
จะถึงระเบียงดาว
แก้วเดียวก่อนแก้วเดียวก่อน
เขาเรียกบ้านนาเราอ๋อครับมันเป็นเขตพื้นที่หวงห้าม
อืม
ใช่ค่ะอยู่ในอุทยานแห่งชาติ
ครับ
อร่อยอร่อย
ดอยหลวง
ไปเที่ยวได้แต่ครั้งไปทำเขาไม่ให้
ห้ามพักใช่ค่ะถ้าพักก็จะพักเนี่ยข้างล่าง
อืม
ครับอ
เห็นเห็นห่างๆเนี้ยจะอืยู่ในเขตอุทยาน
มอืมอืม ทีนี้ถนนเส้นทางอ่ะปลอด
ไปไหนต่อคะเนี่ย
ก็
โอ้
กำลังนี่แหละครับมาตรงนี้กำลังคิดว่าจะไปไหนขอคำแนะนำน่าจะไปไหนดีครับแถวๆนี้
มาเที่ยวนี่ <laughs>
เขตของเชียงดาว
แถวแถวเชียงดาวนี่เชียงดาวหรือเปล่าคะหรือมาเที่ยวเฉยๆอ๋อ
เพราะเดี๋ยวนอนลงไปนอนในเมือง เชียงใหม่
ถ้าลงไปนอน
อ
อ๋อบ้านต้นืไม้อยู่ตรงไหนครับ
ม
อยู่แม่แม่
อ๋อ
นี่ถามคนขับรถ
น่าถามก่อนแม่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 
ครับ
น่าเข้าไปไหมครับ
ไปเที่ยวไม่ไม่มีอะไรเที่ยวครับ แต่ต้องไปพักผ่อน
ต้องไปพักผ่อน
จะมีที่พัก
อืมแพงมะแพงมะ
อ๋อ
บรรยากาศ
ว่าผมจะขับไปถ่ายภาพถ่ายวิวสวย
อ๋อเช้าใหญ่
เที่ยวไม่มีอะครับ
ๆอ๋อ
เพราะว่าส่วนมากมันเป็นรีสอร์ทแล้วมันเป็นส่วนตัวครับ
อืม
เป็นส่วนตัว
เราเดินไปเที่ยวมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ครับ
ภาพจะเป็นแบบนั้น
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
อืม ก็นั่นน่ะสิเดี๋ยวเดี๋ยววันต้องนอนที่นู่นสามคืนเขาจองที่พักไว้แล้วสามคืน
ที่ในเมือง
เรา
เอาของพ่อเนี่ย
เหรอคะ
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะครับเดี๋ยวขอบรรยากาศไปก่อนเก็บบรรยากาศนิดๆไปยังไม่ทั่วเลย
อืม
นารา
ดีนะมาเที่ยวกันสองคน
ร้านนี้เราเปิดนานยังอ่ะ
เปิดประมาณสี่ปีแล้วครับ
อืม
สี่ปีแล้วนะครับ เก็บเกี่ยวแล้วก็ยังสวยใช่ไหม
ก็ยังก็ยังสวยอยู่ครับก็จะเป็นแบบเอ่อ
ยังสวย ครับ
น้ำ
เรียกว่า เป็นความธรรมชาติของของหลัง
อ๋อ
จะได้อีกบรรยากาศหนึ่ง
อืม
ได้อีกบรรยากาศหนึ่งใช่
ครับมีหลายๆบรรยากาศ
ใช่ใช่
แล้วแต่จังหวะที่เข้ามา
อืม
ใช่
แต่สามารถเข้ามาเที่ยวได้ตลอด
ใช่ครับผม
ทั้งปีเอ้ยไม่ใช่ไม่ค่อยเย็นเอ้ยไม่ใช่ร้อน
อืม อืม
ไม่เคยถอน
ไม่อย่างเงี้ยเราธรรมชาติเรา
พูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อยแล้ว
ชอบอย่างเงี้ยนะพูดจริงนะ
<laughs> ทำไมชื่อเจียงดารา
ก็มันเป็นคำผันมาจากเอ่อคำว่าเชียงดาวนั่นแหละครับเจียงดาราก็คือเจียงดาว
อ๋
ให้
ว่า
อ
มันคือเมืองแห่งดวงดาว
ผ่านมาแล้วแวะมาที่นี่
อ๋อครับเมืองเชียงดาวก็เหมือน
ครับ
คนคิดโปรแกรม
เชียงดาวแหละอ้าว
เชียงดาวครับใช่
ครับอ่าว่าเจียงนี่ก็ความหมายเดียวกัน
นี่แค่จัดเสื้อผ้าเตรียมกระเป๋าจะไม่มีเวลาแล้ว
อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจชื่อด้วยนะมีหมอกที่สวย
เพราะว่า
ก็มีครับ
เอาละครับคนที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับพอได้ข้อมูลแล้วนะครับก็อย่าลืมมาแวะเจียงดารา
ที่ไหนอ่ะ อืม อ่า
บรรยากาศดี เนินเนินเนิน
นั่นน่ะสิ
อ๋อข้าวพอแล้วเขาเกี่ยวมานี่เขาจะมาเก็บไว้งั้นก่อน
คนไม่ธรรมดามาเขาไม่แนะนำให้ไป
อ๋อ
เก็บไว้ก่อน
แต่นี่มันไม่ใช่หน้าฝนแล้ว
เราจะกอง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 ไว้แล้วก็เราพอเราตีเสร็จปุ๊บเราก็จะตีแบบ
อืม
ตีแล้วก็ฟาดไว้ก่อน
ถึงว่าพอเก็บเกี่ยวมานี่มัดมานี่มาตากแห้งก่อนหรือเปล่า
ตากแห้งก่อนให้ไล่ความชื้นก่อน
ไล่ความชื้น
ใช่ครับ
พอเสร็จเรียบร้อยก็จะเอามามัดเป็นฟ่อนเพื่อจะ
ตี
ฟาดเมล็ดข้าวเนาะ
ครับผม
เราเอาออกเพื่อแยกเอาเป็นกวางออกมากวางข้าวออกมา
ใช่ครับ
แล้วก็เม็ดออกไป
ครับ
ส่วนกวางเราก็จะสูบมาอย่างนั้นเป็นฟ่อนๆ
ใช่ครับ
เอาไปใช้ประโยชน์ต่อ
ใช่ครับ
ปลูก
ส่วนใหญ่เขาก็จะมารับซื้อไปปลูกกระเทียม
อ่าคุมผักคุมกระเทียม
คุมผัก คุมผักทำปุ๋ย
อ๋อใช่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 
ได้ประโยชน์ได้
แถวนี้เห็ดก็เยอะ
ทำประโยชน์ได้อยู่
ครับ
มีลม
โอ้ครับเป็นบรรยากาศขึ้นมาเป็น
บนดีนะ
อะไรเลี้ยงไฟทุยอ่ะ
ใช่ใช่
นะบรรยากาศแบบ
ใช่ครับ
ฝันก็เรียมอ่ะนะ
ขอกระเรียมใช่ครับ
ดีมากเลย
ตอนเย็นก็นอนบนสะพานดู
มีมีน้องอยู่สองตัวน้อง
อ่าอ๋อเขาอยู่อ๋อในคอกเลยใช่ไหมครับ
ควาย
นั่นอันนั้นโรงแรมเขา
เขาเขาอยู่ในคอกครับผม
อ๋อ
อันนั้นเป็นโรงแรมของเขา
โรงแรมเป็นโฮมสเตย์ของเขา ที่ไม่อยู่ก็เลยไม่ได้ปล่อยออกมาเล่นนะ
<laughs> อ๋อครับอ๋อ
เพราะเขาจะเอาแต่เจ้าของคนอื่นเขาไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่
อ๋อ นั่นคือโรงแรมของเขาอ่ะเออเขาท่า
ลองเข้าไปดูได้นะครับ
ช่วงนี้ไม่ร้อนอากาศดีมากเลยเมื่อคืนอุณหภูมิเท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบ
ประมาณสิบเจ็ด
อ่า
สิบสี่ถึงสิบเจ็ดประมาณนี้
โดยประมาณ
แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มหนาวแล้วครับ มันจะลงไปอีกประมาณสักสี่ห้าองศา
อืม อ๋อครับรู้สึกสบายสบายนะตอนนี้
ครับ
อย่างปีที่แล้วก็อยู่ที่ประมาณแปดองศา
รู้สึก โอ้โหหนาวเลยนะน่ะหนาวมาก
หนาว
ประมาณ
หนาวนะหนาว
ใช้ได้ครับ
หนาวเอาเรื่องเลยนี่ขนาดพื้นล่างนะ
ครับ ครับ
เรายังไม่ได้ขึ้นบนดอยนะอืมครับครับ
ถ้าเป็นตอนเย็นก็ต้องขึ้นขึ้นดอยดูหมอกกัน
ครับครับ
พระอาทิตย์ตกดิน
ดีมากเลยครับท่านที่ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ นะฮะเข้ามาเยี่ยมชมเจียงดาราได้เลยนะฮะบรรยากาศจะดีมากเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กิ้งๆให้กับช่องสันสนออนทัวร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ นะฮะ
ตรงนั้นแถวนี้เยอะ
อ๋อโอ้ใช่ผมไม่มีโดรน
เพราะว่ามันมันจะเป็นเขียวๆเนาะต้นหญ้าต้นข้าวมันก็จะเขียว
ครับพอโดรนนี้มุมสวยมากเลยนะเขาจะเห็นแอเรียทั้งหมดนะ ขอบพระคุณครับ
ผม
น้องห่านเขา
โอ
ส่งเสีย้งอยู่ข้างล่าง
จริงๆอืม
นะครับมันก็มีปักควายตรงนี้ด้วยคุณแม่เห็นใช่ไหม
อืม กาบกาบ
นั่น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 
กาบกาบ มากาบกาบแล้วตรงนี้
โอ้ โห มีห่าน
เออ
นั่นนั่นเห็นไหมเขาก็หา
เป็ดที่เขาขายไข่อะไข่จากเนี้ยเก็บ้
โอ ก็ไข่สดแล้วที่นะฮะ
ไข่สด
เรามีก๋วยเตี๋ยว นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับเดี๋ยวลองทานดูคุณแม่สั่งปีกไก่มาเหรอคุณแม่ปีกไก่เนี่ยแช่น้ำปลาเหรอ
จานข้าวค่ะ
ยำ
อ๋อ
<laughs>
อ๋อ วันนี้คุณพ่อทานอะไรคะ <coughs> คุณพ่อทานอะไร ก๋วยเตี๋ยวเหรอก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยกับ
คะ เนื้อเนื้อตุ๋นนะเนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋นเออใช่เนื้อเนื้อตุ๋นกับอะไรคะใช่
ปีกไก่แช่น้ำปลา
ปีกไก่แช่น้ำปลาทอดใช่
ทอดใช่ไหม อือหือ
อาจารย์ก็น่ารักเนาะ
ดูนะ
กาแฟค่ะกาแฟดำใช่
กาแฟดำลองชิมหน่อย
อืม ใช้ได้ไหม อเมริกาโน่หรือไงใส่น้ำผึ้ง
นี่ไม่ได้ชิมเลย
อืม
อะไรนะคุณแม่
ยำค่ะยำ
ยำ
ยำวุ้นเส้น
เส้นหมูยอใช่ไหม
อืมใช้ได้นะ
อืม
อืม อันนี้ยำวุ้นเส้นหมูยอ อ่าคุณพ่อวันนี้เป็นไงคะอาหาร
โอ้อาหารอร่อยมากนะกาแฟเขาก็โอเคนะครับ
โอเคนะคะ
อาอาหารก็หมดแล้ว นะฮะแต่ทอดน้ำปลา
อืม อืม
นี่ก็อร่อยมาก
กรอบนะคะ
กรอบอร่อยนะครับ
อืม
ยำหมูยอก็โอเคนะคุณแม่
หมู
หมดไปเรียบร้อยเนื้อเขาก็อร่อย นะครับ โอเคนะ
อืมบริการเป็นไงคะ
โอ้สุดยอดเลย
ไวนะคะ เร็วเร็ว
รวดเร็วแล้วก็บรรยากาศเนี่ยเป็นหนึ่งงามแล้วติดกับเขาเรียกดอย
สวยงาม
ดอยหลวงเชียงดาว
เออเนี่ย
นะฮะดอยหลวง
ที่เห็นเป็นภูเขานี่คือดอยหลวงเชียงดาว
สวยมากเลยนะครับ
สวยมากเลย
ดอยหลวงชมวิวเป็น เป็นภูมิทัศน์ที่สวยงามมาก
อืม
นะฮะรอบๆนี่ก็เป็นเขียงนา นะฮะมีสะพาน
อืม
ไม้เดินเข้ามาได้เลย
มีมีอะไรด้วยนะ เสียงเสียงเสียงสัตว์อะไรด้วยนะ
คุณแม่ลองเดาเอากันแล้วกัน
อ่า
กล้วยไม้
ใช่ เมื่อกี้ยังเถียงว่าเป็นเป็นกล้วยไม้ปลอมเปล่า
กล้วยไม้ เนี่ยกล้วยไม้ก็มีอยู่สองช่อนะตอนนี้
อืม
สวยงามมากเลย
โอ้นั่นอย่างก็ของปลอมเลยสวยแต่สวย
ดูสวยสวยสวยจริงๆบรรยากาศเนี่ยเขากำลังฝัดข้าวอยู่นั่นน่ะ
ของจริงนะคะอืม ฝัดข้าว นู่นเลยไกลๆนู่น
เห็นไหมฮะเขาเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะฮะเขากำลังฝัดอยู่ กำลังชีวิตนะนะ
โอ้ เอ๊ะได้ยินเสียงอะไรนะ
แบบ ชาวบ้านๆดีมาก นะครับ
โอ้ดอกไม้สวย
บรรยากาศ
นี่ข้างทางนู้นคือดอยหลวงเชียงดาวนะคะ เห็นสูงสูง
โอ้ดอกอะไรนะสวยจังเลยดู นะสวยมากเลย ชอบจังเลยดอกนี้ โอ้นี่คล้ายๆน่าจะเป็นพุทธรักษานะ สวยมากเลยสีออกชมพู นะครับ พุทธรักษานี่เหลืองแดงเลยนะครับ นู่นสีแดงแดงสีชมพูในเส้นทางนี้ ลองดูท้องทุ่งนาในบรรยากาศรอบๆนะครับ สวยงามเพียงใด สวยมากสวยมาก ในว่า มีโฮมสเตย์ด้วยโอ้ โอ้ดูอันนี้ที่สวยมากเลยสวยนะครับ น่าฮะ เรามาเนี่ยเราจะได้กินโคลนสาบควาย บรรยากาศท้องทุ่ง แห่งความสวยงาม จริงๆดูนะฮะเห็นไหมครับ ไกลๆนู้นน่ะ นะฮะค่อยๆดูนะครับ กำลัง นะวิถีชีวิตชาวบ้าน กำลังฝัดข้าวอยู่เลย เห็นไหมฮะ นะครับอาจจะไกลสักนิดหนึ่ง แต่สวยสุดๆเลยอ่ะชอบอ่ะ บรรยากาศอย่างเงี้ย หาดูยากหาดูยาก นะครับ ไม่ได้มีให้เห็นง่ายๆในเมือง นะฮะ ดู นะอันนี้ก็แนวเทือกเขา ตลอดแนวระหว่างนี้ก็เป็นท้องทุ่ง ยาวไปไกลนู่นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคูน้ำนะฮะ ใช้ในการทำนานะฮะ อันนี้ก็มีโฮมสเตย์ นะฮะบริเวณนี้คือเจียงดารา นะครับ ในว่ามีโฮมสเตย์ด้านนี้อีกสองหรือสามหลังสวยสวยมาก บรรยากาศเป็นเลิศ ชอบจังเลย
สี่ร้อยบาทต่อคนรวมอาหารเช้าครับผม
อ๋อสี่ร้อยบาทต่อคน
ครับผมครับผม
แต่ถ้ามาสองคนก็โอเคสองสนใจเบอร์โทร
แปดร้อย สนใจติดต่อในเพจของเอ่อเจียงดาราใน Facebook ได้เลยครับผม
อ๋อเจียงดาราจะมีอยู่แล้ว
จะมีแอดมินเพจ ใช่ครับลองพิมพ์ใน Facebook ตรงนั้นได้เลย
ค้นหาเบอร์โทรศัพท์มีอะไรพร้อมเลย
ใช่ครับผม
อ๋อครับ
ทักในเพจเจียงดาราได้เลยครับผม
โอ้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
นะฮะใครสนใจจะพักนะฮะเรามีรีสอร์ทอยู่ประมาณกี่หลังนะฮะ
มีอยู่สามแล้วก็จริงๆมันมีอยู่อีกสองหลังแต่ว่าเรายังไม่ได้ปรับปรุง
อ๋อครับ
อนาคตเดี๋ยวจะปรับปรุงเพิ่มครับผม
ครับรวมทั้งหลังนี้ด้วยไหมสวยๆข้างหลังเดี่ยวๆเนี่ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ครับ
ครับ
นะใครที่สนใจฮะมาสามารถมาพักได้ติดต่อนะฮะมีเพจอยู่แล้วของเจียงดาราติดต่อได้เลย นะฮะ ในคำนี้แปลว่าอะไร
ครับผม ฝ่าฝืนต๊อกต๊อกขลำใช่ไหมครับ
ครับ
ต๊อกต๊อกขลำแปลว่าดีดหำครับ
โดนนะครับ ห้ามฝ่าฝืน เข้าใจความหมายแล้วขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
อย่าฝ่าฝืนนะครับ ฝ่าฝืนแน่โดนแน่ นะฮะ โอ้ยสวยสวยจริงๆดอยหลวงเชียงดาว
ดอยหลวงเชียงดาวใช่ครับ
สุดยอดเลย
บรรยากาศแบบ ไอ้ขอนอีเรียมอะฮะ
อันนี้เป็น
ครับ
มีถ้ำเชียงดาวกับถ้ำผาปล่อง
ค่ะ อันนี้อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ตรงนี้ใช่ครับอันนี้คือถ้ำเชียงดาวอยู่อยู่ใต้เขาของเอ่อดอยหลวงเชียงดาวครับผม
ถ้ำเชียงดาว อ๋ออันนี้คือดอยหลวงเหรอคะ
อ๋อ
ใช่ครับผม
สวยมากๆเลย
คือสามารถขึ้นไปข้างบนได้อีกใช่ไหม
ขึ้นไปข้างบนได้อีกแต่ว่าต้องขึ้นผ่านทางอุทยานแล้วก็เอ่อใช้เวลาในการเดินทางประมาณเจ็ดถึงแปดชั่วโมงในการขึ้น
อืม เดินเท้า
ยอดเดินเท้าครับเดินเท้าอย่างเดียวครับ
อ๋อครับ
ต้องฟิตร่างกาย
หืม
เข้าใจ
เป็น
นิดนึงครับ
เป็นเดินเท้าอย่างเดียว
อ
เดิ
ืม
เลย
นเท้าอย่างเดียวเลยครับ
อ
แล้วก็จะมีจ้างลูกหาบให้ให้เขาแบกของให้ครับ
ืม โอ้สุดยอดสวย
มีอะไรไหมคะ
เป็นเลิศเลย
ไม่มีครับก็ต้องยอมรับว่าจะไม่ได้อาบน้ำแล้วก็จะ
งาม อากาศดีอะนั่งแล้วไม่อยากลุกไปไหน
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งกริ๊งช่องสันสนออนทัวร์ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณมากครับ และโปรดติดตามตอนต่อไป